สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ไร่ซาไกแล็บทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องไร่ซาไกแล็บครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันครับผมบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วครับมื้อนี้ผมก็มารีวิวมันสำปะหลัง แปลงนี่แหละครับ ยังบ่ทันได้ขุดยังบ่ได้กู้นะครับ แปลงที่ลงอยู่ประจำแล้วครับก็ได้หกเดือนแล้วนะครับนี่ได้หกเดือนแล้ว อันนี้ก็เป็นเดือนมกรานะครับ ปีหกเจ็ดนะครับ อายุหกเดือนแล้ว มันสำปะหลังแปลงนี่ช่วงเขาปลูกนี่เป็นช่วงมีฝนนะครับนี่หนึ่งถึงสามเดือนนี่งามเลยครับหนึ่งถึงสามเดือนงาม ผมกะฉีดปุ๋ยระเบิดหัวตั้งแต่สองเดือนครึ่งนะครับเพราะว่าต้นมันงามสมบูรณ์นะครับ ฉีดปุ๋ยบำรุงต้นบำรุงใบนี่ได้เดือนเดือนกว่าถึงสองเดือนนะครับ เดือนที่สองสองเดือนครึ่งขึ้นไปนะครับ ผมเริ่มฉีดปุ๋ยสูตรลงหัวแล้วนะครับ สูตรระเบิดหัวนั่นนะครับ เพราะว่ามันมันงามคักเลยครับ คุ้มร่องชนกันหมดแล้วครับ ตอนนั้นเพราะว่ามันมีความชื้นมีเหมาะกับการเติบโตนะครับ ผมก็ฉีดปุ๋ยสูตรระเบิดหัวแต่สองเดือนเพราะว่าเฮ็ดให้มันบ่ขึ้นต้นบ่บ้าใบนะครับบัดนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่เบิดฝนเบิดความชื้นแล้วนะครับนี่ปีนี้ว่าสิแล้งพร้อมนะครับนี่สองเดือนกว่าแล้วสิยังบ่มีฝนนะครับ มันก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็ฉีดปุ๋ยสูตรระเบิดหัวคือเก่าได้ครับ ฉีดสูตรระเบิดหัวคือเก่าแต่ว่าเอาสูตรสิบห้าไปบวกนะครับ ผมก็ใส่สูตรหก ยี่สิบ สามสิบ บวกกับสูตรสิบห้า สิบห้าแล้วก็ที่ใส่เสริมเข้าไปก็สิเป็นไนโตรเจนปลดปล่อยนะครับไนโตรเจนปลดปล่อยที่ผมใส่นี่มันสิบ่คือไนโตรเจนแบบปุ๋ยยูเรียนะครับสิเป็นไนโตรเจนในรูปแบบค่อยๆปลดปล่อยเฮ็ดให้มันเฮานี่ทนความแล้งแล้วก็เฮ็ดให้ใบมันนี่ยังสามารถปรุงอาหารบ่สลัดหลายเกินไปไหมครับ สังเกตใบนะครับเนี่ยใบก็ยังเหลือหลายอยู่เด้ครับนี่ยังมีแต่ตอยอดออกมาอีกจังซี่อยู่นะครับ ผมใส่สูตรสิบห้าไปซอยแล้วก็ธาตุแมงกานีสนะครับ แล้วก็ธาตุเหล็กธาตุแมงกานีสสิซอยเฮ็ดให้ใบบ่โทรมง่ายเฮ็ดให้ใบเขียวใบสามารถปรุงอาหารได้ดีนะครับ เพื่อสิไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงหัวนะครับ อันนี้คือเป็นการเปลี่ยนสูตรปุ๋ย ให้มันเข้ากับสภาพ อากาศแห้งแล้งนะครับบ่มีความชื้นนะครับ ถ้าไประเบิดหัวอย่างเดียวนะครับก็มันสิเฮ็ดให้ใบสลัดหลายคักไหมครับ เพราะว่ามันบ่ได้รับไนโตรเจนจากธรรมชาติจากฝนแล้วนะครับเนี่ยมันบ่ได้รับไนโตรเจนจากส่วนนั้นแล้ว มันก็สิเฮ็ดให้ใบโทรมคักไหมครับเนี่ยครับอันนี้เป็นสูตรของผมนะครับ สูตรไผสูตรมันผมก็ใส่สูตรนี้อยู่ตอนนี้ครับ สูตรสิบห้า สิบห้าบวกหก ยี่สิบ สามสิบแล้วก็ใส่ไนโตรเจนปลดปล่อยใส่แคลเซียมโบรอน ใส่ธาตุแมงกานีสแล้วก็ธาตุเหล็กนะครับเนี่ยที่ฉีดอยู่ณตอนนี้นะครับนี่ เจ็ดถึงสิบมื้อผมก็ฉีดคือเก่าแล้วครับนี่ นี่ล่ะ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้กู้ตอนนี้นะครับบ่ทันได้ขุดตอนนี้แหมครับสิเอาไว้จัก แปด เก้าเดือนนะครับ หรือว่าให้มีฝนมาอีกจักรอบสองรอบไหมครับ แต่ว่าก็สับเบิ่งสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ว่ามันเป็นปรากฏการณ์แห้งแล้งนะครับ ครึ่งปีนี่สิเป็นจั่งใด เพราะว่าเฮากู้ออกเฮาก็สิปลูกต่อจั่งซี้นะครับ ก็รอเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดสถานการณ์ปีนี้นะครับ ก็เลยฉีดปุ๋ยเลี่ยงไปอยู่นะครับ ฉีดสูตรระเบิดหัวบวกสูตรเสมอนะครับ นี่แหละเป็นการใส่ปุ๋ยในช่วงนี้ของผมนะครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ นี่แหละภาพโดยรวม ใบก็ยังสามารถปรุงอาหารได้ต่อนะครับนี่แหละ คลิปนี้ผมก็มารีวิว อัปเดตมันสำปะหลังของผมนะครับ อายุหกเดือนแล้วนะครับนี่ ดินก็แตกดีคักนะครับ หัวนี่ใส่ได้แล้วเหรอครับ ถ้าดินแตกจังซี่แล้วก็ต้นประมาณนี้ใส่ได้แล้ว แต่ว่าให้ไปต่ออีกครับ เอาใหญ่กว่านี้จักหน่อย ช่วงนี้ก็ราคาดีเลยครับ พูดนะครับ ดินแตก ครับ ให้มีฝนมาจากรอบสองรอบนี่สิดีเลยครับ มันสิสามารถใหญ่ขึ้นไปได้อีก เพราะว่าเรายังบำรุงอยู่นะครับ ใส่สูตรบำรุงบวกสูตรน้ำหนักผสมกันไปนะครับนี่แหละ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ